สวัสดีครับนักเรียนคลิปวันนี้คลิปที่ 4 ของการทบทวนนะครับ เป็นเรื่องการหาครนเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้ในเนื้อหาของบทที่ 2 การบวกลบเศษส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ได้นะครับ การหาครนเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับครนครูไปที่ตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 1 โจทย์เขาบอกว่าจงหาครนของ 6 กับ 9 นะครับ การหาครนเหมือนกับการหาหรมเลย วิธีการเหมือนกันต่างกันนิดเดียวตอนท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดู โจทย์เขาให้เราหาครนของ 6 กับ 9 เพราะฉะนั้นเวลาเราจะมาเขียนวิธีทำก็ต้องเริ่มจากการแยกตัวประกอบ ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์แล้วการหาหรมก็ต้องเริ่มจากการแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะต้องแยกตัวประกอบของ 6 กับ 9 ใช่ไหมครับ แยกตัวประกอบ อะไรคูณกันได้ 6 2 ตัว มีไหมครับ มีคือ 2 คูณ 3 2 เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ เป็นวงกลม 3 เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นก็วงกลม ต่อไป 9 ครับ 9 อะไรคูณกันได้ 9 ครับ คือ 3 คูณ 3 แล้วก็ 3 เป็นอะไรครับ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น พอเราแยกตัวประกอบเสร็จ เราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ 6 จะเท่ากับ 2 คูณ 3 9 จะเท่ากับ 3 คูณ 3 หลังจากนั้นต้องทำยังไงครับ จับคู่ใช่ไหมครับ เราจะต้องมาจับคู่ว่า วิธีการการจับคู่ของหรมกับครนต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นหรมเราจับคู่เฉพาะตัวที่เหมือนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นครนจับไปไหน เรามาดูครับ ขั้นแรกจับตัวที่เหมือนครับ ตัวที่เหมือนนี่มี 3 มีอีกไหมครับ ตัวที่เหมือน ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีตัวที่เหลือเฉพาะครนนะ ตัวที่เหลือต้องเอามาด้วยครับ ตอนนี้เหลืออะไรครับ เหลือ 3 ก็วงกลม 3 เหลือ 2 ก็วงกลม 2 จากนั้นเรามาเขียนคำตอบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครนของ 6 กับ 9 คือเอาตัวเหมือนมาก่อนครับ ตัวเหมือนคืออะไร คือ 3 คูณกับตัวที่ไม่เหมือนครับ ตัวที่ไม่เหมือนตัวเดียวมี 3 กับ 2 จากนั้นเราก็คูณตัวเลขนี้ก็จะเป็นคำตอบ คูณทีละคู่ครับ 3 คูณ 3 ได้ 9 9 คูณกับ 2 ได้ 18 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 18 นี่แหละครับ โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 2 ครับ ค่อยๆไปครับ ไม่ต้องรีบอ่ะ จงหาครนของ 8 กับ 12 ขั้นแรกทำไงก่อน ขั้นแรกก็ต้องแยกตัวประกอบใช่ไหมครับ วิธีทำครูมาแยกตัวประกอบก่อนนะ 8 แยกตัวประกอบของ 8 ก็คือ 2 คูณ 4 4 คือ 2 คูณ 2 ครูไปเร็วๆนะ ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้แล้วแหละ 12 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 6 6 ก็คือ 2 คูณ 3 จากนั้นวงกลมตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ 3 2 2 2 2 2 เสร็จแล้วเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับ <coughs> ครูต่อด้านนี้นะ ต่อด้านนี้นะ 8 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 12 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 จากนั้นทำไงครับ จับคู่ แต่จับคู่ครนนะ จับคู่ตัวเหมือนก่อน 1 คู่ จับคู่ตัวเหมือนครับ อีก 1 คู่ ส่วนที่เหลือไม่มีคู่ วงกลม แล้วก็วงกลม ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเขียนคำตอบกัน ว่าครนของ 8 กับ 12 คือเอาตัวที่เป็นคู่มาก่อนครับ คู่แรกคือ 2 คูณกับคู่ที่ 2 ก็คือ 2 ต่อไปตัวที่ไม่มีคู่เอามาด้วยครับ 2 คูณ 3 ใช่ไหมครับ เวลาคูณ 2 คูณ 2 ได้ 4 2 คูณ 3 ได้ 6 6 คูณ 4 ได้ 24 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 24 เสร็จไปอีก 1 ข้อ นี่คือการหาครนวิธีการเหมือนหรมเลยครับ ไปต่างกันตรงที่จับคู่ตอนท้ายนะครับ โอเค เรามาดู 3 ตัวมั่ง จงหาครนของ 6 8 12 แยกตัวประกอบครูไม่เขียนให้แล้วนะ ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ เราไปแยกเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเขียนเลยว่า 6 จะเท่ากับ 2 คูณ 3 8 จะเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 12 จะเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 โอเคนะ ครูข้ามการแยกตัวประกอบนะครับ เราไปแยกเองนะครับ หลังจากนั้นทำยังไงครับ จับคู่ เวลาจับคู่มันมี3จำนวน 3 บรรทัด เราก็จับคู่มาทั้ง 3 ตัวก่อน เลขแรกที่ซ้ำกันทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดนี่ครับ มีเลข 2 มีอีกไหมครับที่เหมือนกันทั้ง 3 ตัว 3 บรรทัดไม่มี ถ้าไม่มีเราอย่าเพิ่งวงนะ เราจะต้องไปไล่ครับ เหมือนกัน 3 บรรทัดเสร็จแล้วเหมือนกัน 2 ตัวครับ เหมือนกัน 2 ตัวมีไหมมี นี่เลข 2 เหมือนกันแค่ 2 ตัวตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต้องไล่นะ ต้องไล่นะครับ ถ้าเป็น 3 ตัว ต่อไปมีอีกไหมที่เหมือนกัน 2 ตัว มีครับ ข้ามก็ได้นะ แบบนี้นะครับ ข้ามมาแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เหมือนกันข้างบนกับข้างล่างนะครับ สุดท้ายเหลือตัวเดียวครับ คือเลข 2 ใช่ไหม พอเราแบ่งกลุ่มจับคู่เสร็จแล้ว เราก็มาเขียนเลยครับว่าครนของ 8 6 8 แล้วก็ 12 คือเอาตัวที่เหมือนกัน 3 บรรทัดก่อน มีเลขอะไรครับ 2 มีอีกไหม ไม่มี เหมือนกัน 2 บรรทัดครับ ก็คือเลข 2 กับเลข 3 แล้วก็ตัวเดียวเลย ไม่เหมือนใครเลย ก็คือมีเลข 2 นี่โอเคนะ หลังจากนั้นทำไงครับ คูณครับ 2 คูณ 2 ได้ 4 3 คูณ 2 ได้ 6 6 คูณ 4 ได้ 24 อันนี้คือคำตอบของครนข้อนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ครูจะแสดงตัวอย่างข้อสุดท้ายนะ จงหาครนของ 5 9 15 แยกตัวประกอบเราไปแยกเองนะครับเนาะแยกเอง เพราะฉะนั้นครูจะเขียนเลย 5 แยกตัวประกอบของ 5 นี่ บางคนบอกครูแยกตัวประกอบของ 5 มันไม่มีใช่ไหมครับ เพราะ 5 มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว ถ้าเราแยกมันก็คือ1คูณ5เพราะฉะนั้น1นี่ครูไม่เอาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าครูย้ายนี่ก่อนไปอยู่นี่ก่อนเพราะฉะนั้นครูก็เลยได้ว่าไอตัวแยกตัวประกอบของ 5 มันก็จะเท่ากับตัวมันเอง เพราะมันคือจำนวนเฉพาะ 9 ก็จะเท่ากับ3คูณ3 15 ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 5 ใช่แล้ว หลังจากนั้นทำไงครับ จับคู่ครับ แบ่งกลุ่มจับคู่ เหมือนกัน 3 ตัวมีไหม ไม่มี ก็ข้าม ก็ต้องไปหาเหมือนกันกี่ตัวต่อ 2 ตัว มีไหมครับ มี 1 มี 2 และสุดท้ายคือ 3 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ครน ของ 5 9 15 ก็คืออะไรครับ 3 คูณ 5 คูณ 3 3 คูณ 5 ได้ 15 15 คูณ 3 ได้ 45 อันนี้คือคำตอบครนข้อนี้ น่าจะได้นะ เหมือนกับหรมเลย ต่างกันตรงที่มาแบ่งกลุ่มจับคู่นี้แหละนะครับ ครูมีใบงานที่ 9 ใบงานที่ 10 แล้วก็ใบงานที่ 11 หาครน หาครนนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบให้ครูก่อน แต่เวลาแยก ตัวอย่างข้อ 3 นี่นะ ตัวอย่างข้อ 3 นะครับ เราจะต้องไปแยกตัวประกอบให้ครู 4 แยกด้านนอกก็ได้นะครับ หรือว่าด้านหลังใบงานก็ได้ ว่า 4 มันคือ 2 คูณ 2 6 มันคือ 2 คูณ 3 วงกลม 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 แล้วเอาวงกลมนี้แหละมาเขียนตรงนี้ครับ คือ 2 คูณ 2 อันนี้คือ 2 คูณ 3 แล้วจับคู่ วงกลม วงกลม แล้วก็เขียน 2 คูณ 2 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 12 อันนี้คำตอบ แต่ตัวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องทำอยู่นะ อาจจะไปทำด้านหลังก็ได้นะครับ เหมือนกันทั้ง 3 ใบงานนะครับ ให้เราทำใบงานนี้วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันศุกร์ครูมาเฉลยเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ